สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันนี้น้องเฟย์ก็จะมาทำ vlog กิจวัตรประจำวันของน้องเฟย์นะคะ ไปดูเลยทุกคนว่าจะมีอะไรบ้างมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะอยากให้ไปดูการใช้ชีวิตของน้องเฟย์นะคะ ไปเลย
พอเพิ่งตื่นนะคะก็จะมาอาบน้ำกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเป่าผมเช็ดผมให้แห้งเลยจ้า ต่อมาก็เราจะออกไปข้างนอกไปซื้ออะไรกินเนาะใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนป้องกันเนาะช่วงนี้โควิดจ้า ออกไปข้างนอกกัน หลังจากนั้นเราก็แวะซื้อส้มตำมากินค่ะ วันนี้เรากินตำซั่วหอยดองเนาะทุกคน แซ่บอีหลีเลยค่ะ เราก็จะมาตากผ้ากันแดดแรงๆอย่างนี้ ต้องตากผ้าแล้วจ้า นี่ทุกคนตากเข้าไป หมอนเหมือนตากเข้าไปโลด แล้วพอเราตากเสร็จนะคะ แล้วไม่มีอะไรทำเราก็จะมาเต้น ติ๊กต็อก นะคะ ทุกคน เต้น เต้นก็ไม่เป็นหรอกค่ะ แล้วก็เต้นคลายเครียดไป ไปติดตามกันได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเฟซจะขึ้น เอ่อ ชื่อไว้ให้นะคะ เต้นเต้นเต้น หลังจากเต้นเสร็จแล้วเหนื่อยก็มากินช็อกโกแลตบราวนี่กันเลย สามารถไปหาซื้อในเซเว่นได้นะคะ ทุกคนราคา ยี่สิบเก้า บาทจ้า ดูสิทุกคนเนื้อน่ากินมาก ง่ำ อร่อยทุกคน กินหมดแล้ว ก็เดี๋ยวจะกินหมด นี่ทุกคน นี่คือกินหมดแล้วนะ เราก็จะไปทิ้งถังขยะต้องป้องกันนิดนึงนะ ทิ้งให้เป็นที่เป็นทางด้วย แล้วเราก็จะมาล้างช้อนกัน เพราะว่ากินเสร็จก็ต้องรีบล้างเลยนะคะ ต้องขัดให้สะอาดเลยนะคะทุกคน เอาช้อนไปเก็บ แล้วเราวันนี้เราก็จะมาทำการบ้านกันนะคะ วันนี้จะทำเป็นวิชาคณิตกับวิทยาศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์แบบ mind map แบบใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะทุกคน
A melody, you and I.
นี่นะคะทุกคนก็จะมาทำเป็น mind map เลย เสร็จแล้วเย้ เสร็จแล้วเราก็ไปเก็บหนังสือสมุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมานอนที่เปลค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกิจวัตรประจำวันของน้องเฟย์นะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยชอบหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนก็แค่ตามชีวิตประจำวันของน้องเฟย์ก็จะมีแค่นี้ค่ะ เรื่องราวของน้องเฟย์นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่มารับชมนะคะ บ๊ายบาย